สวัสดีค่ะ วันนี้น้องเพลงมาอัดเพลงนะคะ ฝากติดตามด้วยนะคะรอพี่ที่พระธาตุเชิงชุม เพลงนี้อัดยากยากค่ะแต่ว่ากะเต็มที่นะคะแม่แพรวก็
โอ้เปิดบอก เปลี่ยนก่อนสัก
แม่แพรวก็มาคุมเข้มเต็มที่เลยแม่แพรวแม่แพรวแบบคุมหนูจนหนูเกือบหาย
ได้หันพระธาตุเชิงชุม เป็น
เกือบร้องไห้นะคะ แต่ว่าก็เพลงนี้ก็สู้เต็มที่ค่ะ ถึงจะยากเท่าไหร่นะคะ น้องเพลงกับแม่จินเหมือนเดิม รอพี่ที่พระธาตุเชิงชุมฝากติดตามด้วยนะคะ
รอพี่ที่
หาน้องเออ
เป็นไงบ้างน้องเพลง หืมโอเคดีป่ะความรู้สึกเป็นยังไงครับ
เกือบหายค่ะ
เทียบให้ อืม
แต่ประกาศให้ค่ะยานบ่มวน
อยากม่วน
ม่วนแล้วบ่เนี่ย
บอกค่ะ โอ้
<laughs> บอสแผลคุมเข้มนะครับ ม่วนแล้วมันบ่
หัวฉันยองเมื่อไหร่เดี๋ยวนี้ ฉันเก่าหัวฉันอันยิงเมื่อไหร่เดี๋ยวนี้
เอาน้ำ เอาน้ำมาเป่าเอาเลยลูกเปื่อย
ครับ
พอบีค่ะสมัครพอบีพูดหรอเพลงนี้
หลอดบนเอาเพลงนี้เนาะต้องรอดสิครับ
เปลี่ยนแล้วนะ
แม่จินเฮ็ดเอาเลยแม่จินเอ้ย
คนคุมร้องหัวฟูแล้วนะคะตอนนี้
ยอมแพ้เลยฉันมันฉันยอมแพ้เลยบิ๊กภูมิลิน
รอ
ทั้งคำทั้งทำนองอย่าง
แต่งเพลงจะได้ไปหาอหยังมาตะสายคำนั่น
สุดยอด
เยทีพีวีคันดันแดแม่ปีรอรอคอยรอรอคอยจนใจหน่อยคอยทั้งคุณพี่จนใจหน่อยคอยทั้งคุณพี่สิบเอ็ดคำเดือนนี้ก็รอพี่บ่มา
อาจารย์สู้ๆเด้อผู้ยีที่ปัน
ฮักกันแล้วพอปันแล้วพี่เซินไอบอกวันสุกรรมผู้พันคำลงมาใจออนไลน์เห็นเขาย่างจับมือใจออนไลน์เห็นเขาย่างจับมือเขาคือพวงมาลา
เอาไหมดูลูกเอาไหมดู ตอนท่อนแรกอะดีขึ้นแล้วเหลือเหลืออันวรรคที่สองใจอ่อนละ ใจอ่อนละใจอ่อนละ
ใจออนไลน์ใจออนไลน์เห็นเขาย่าง
ใจอ่อนละเห็นเขายางจับมืออืม
มือ
เขาถือพวงเขาถือพวงมาลาเขาถือพวงมาลาคู่กันเดินล้อม
เขาจะพวงมาลาคู่กันเดินล้อม
เอาไหม
ใจออนไลน์เขาย่างจับมือใจออนไลน์กัน ฮักกันแล้วพอปันแล้วพี่เซินไอบอกวันสุกรรมผู้พันคำลงมาใจออนไลน์เห็นเขาย่างจับมือใจออนไลน์เห็นเขาย่างจับมือเขาจะพวงมาลาคู่กันเดินล้อม ใจออนไลน์เห็นเขาย่างจับมือใจออนไลน์เห็นเขาย่างจับมือเขาจะพวงมาลาคู่กันเดินล้อม
มันเพลงงานเลยไง ใจอ่อนลาเห็นเขายางจับมือ
ใจออนไลน์ ใจออนไลน์เห็นเขาย่างจับมือเขาจะพวงมาล คู่กันเดินล้อม ใจอ่อนล้าใจอ่อนล้าเห็นเขาย่างจับมือ
ต่อกันอยู่เนาะ ใจอ่อนล้าเห็นเขาย่างจับมือ
จับมือ
อะไร อืม
เห็นเขาย่างจับมือ
เขาถือพวงมาลาคู่กันเดินล้อม เขาถือพวงมาลาคู่กันเดินล้อมอืม
ใจอ่อนล้าเห็นเขาย่างจับมือ
อ่ะเอาไหม
ใจอ่อนล้าเห็นเขาย่างจับมือ
ร้องมาร้องต่อมาเลย
ลงมาใจอ่อนล้าเห็นเขาย่างจับมือใจอ่อนล้าเห็นเขาย่างจับมือเขาถือพวงมาลาคู่กันเดินล้อม ใจอ่อนล้าเห็นเขาย่างจับมือเขาถือพวงมาลาคู่กันเดินล้อม
อืมก็ได้อยู่
อ่อนล้าเห็นเขาย่างจับมือใจอ่อนล้าเห็นเขาย่างจับมือ
ใจอ่อนลาเห็นเขาย่างจับมือ ใจอ่อนลาเห็นเขาย่างจับมือเขาถือพวงมาลาคู่กันเดินล้อม
แล้วพอปันแล้วพี่เซินไอบ่วันสุกำผู้พันคำลงมา ใจเขาย่างจับมือใจอ่อนเขาย่างจับมือจับมือ
ใจอ่อนลาเห็นเขาย่างจับมือ
จับมือ
ใจอ่อนลา
ใจอ่อนล้าเห็นเขาย่างจับมือ
อืมคือท่อนนี้ว่ามันว่าสิร้องไปซื่อๆใจอ่อนล้าย่างจับมือใจอ่อนล้าย่างจับมือมันเกิด มันต้องมีขึ้นมีลงมีเหล่นมีลูกเหล่นมีหยัง
ใจอ่อนล้าย่างจับมือ
ใจอ่อนล้าเห็นเขาย่างจับมือ
ใจอ่อน
ใจอ่อนล้าเห็นเขาย่างจับมือใจอ่อนล้าเห็นเขาย่างจับมือเห็นเขาถือพวงมาลาคู่กันเดินล้อม
ใจอ่อนล้าเห็นเขาย่างจับมือใจอ่อนล้าเห็นเขาย่างจับมือเขาถือพวงมาลาคู่กันเดินล้อม
เอา ทำไม
ใจนางสิ คำสาบานริมน้องหันเชิงชมมาพาลุงเจ็บ
เปลี่ยนแปลงไปสัญญาเจ้ามาเปลี่ยนแปลงไป
คำว่าเรารักเนี่ยมันรักอะไร
นี่มันรักอะไรคือจังเขาสนทนาว่าเขาถามว่า
นี่ นี่มันรักอะไร
อืม สัญญาเจ้ามาเปลี่ยนแปลงไป
คำว่าเรารักเนี่ยมันรักอะไร
อืม เห็นเน้นข้ามหมองเห็นมันมีหมองเน้นหมองนะลูกขึ้นไม่จินแล้วล่ำนี่เราสิมีหมองเน้นข้ามเด้ บ่เป็นว่าสิล่ำไปคือจะเขาอ่านหนังสือบ่แม่นมันสิบ่เป็นตาฟัง
คำว่ารักรักนี่มันรักอะไร
อ่าเอาฮอดเอาฮอดหลายใจแท้พีเด้อให้แม่สิฟังซะก่อน
ใจ
อ่าลองมาอยู่ใส่คุณพี่
ไกลหรือไกลอยู่หรืออยู่ใส่คุณพี่
ทำไมเด้อเอาปากแดงเลย ไกลหรือไกลหรืออยู่ใส่คุณพี่
ไกลหรือไกลหรืออยู่ใส่คุณพี่
อืมมันบดจัดเว้ยไกลหรือไกลหรืออยู่ใส่คุณพี่หรืออยู่ใส่อยู่ใส่คุณพี่คุณพี่
ไกล ไกลหรือไกลหรืออยู่ใส่คุณพี่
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 อยู่ในทีบพี่พี่หรือหลงหลีปานะ
อยู่ในที่พี่วีหรือหลงหลีปานา
ทีบ อยู่ในทีบพี่พี่
อยู่ในที่พี่วีหรือหลงหลีปานา
อืม กลับเถิดหน้าคืนทินสกล
กลับเถิดนายขึ้นทินสกล
กลับเถิดหน้าคืนทินสกล กลับเถิดหน้าคืนทินสกล
กลับเถิดนายขึ้นทินสกลกลับเถิดนายขึ้นทินสกล
แม่นบ่ บ่แม่น กลับเถิดหน้าคืนทินสกลกลับเถิดหน้าคืนทินสกล เอาไม้ที่แรกมันสิตำ กลับเถิดหน้า นี่ปานา กลับเถิดหน้าคืนทินสกล กลับเถิดหน้าคืนทินสกล
กลับเถิดนายขึ้นทินสกลกลับเถิดนายขึ้นทินสกล
กลับเถิดหน้ากลับเถิดหน้า ไม่ใช่กลับเถิดหน้า กลับเถิดหน้าขึ้น อืมปานา กลับเถิดหน้าคืนทินสกล กลับเถิดหน้าไปได้คุณได้บ้านนี่มันจะไปคุณได้บ้านนี่กลับเถิดหน้าคืนทินสกล ยาคุณได้บ้านนี่ กลับเถิดหน้าคืนทินสกลอันนี้ตำกลับเถิดหน้าคืนทินสกล กลับเถิดหน้าบ้านนี้กลับเถิดหน้า
กลับเถิดนา
ให้คืนทินสกล
กลับเถิดนายขึ้นทินสกล ขึ้นหาน้อง
ยากยากพี่น้องยากก่อนนี้ยาก ยากสำหรับน้อง เอาไม่ไปเถอะละอันนี้ไกลหรือไกลหรืออยู่ใสคุณพี่บ่บ่ต้องบ่ต้องไกลหรือใกล้ก็ได้เด้อเฮาล่ำแบบว่าเล่าๆเลยไกลหรือไกลไกลหรือไกลหรืออยู่ใสคุณพี่
ไกลหรือไกลและอยู่ใส่คุณพี่
ไกลหรือไกลหรืออยู่ใสคุณพี่
ไกลหรือไกลและอยู่ใส่คุณพี่
เอออันเดียวกันเลยครับมันกลับเถอะหน้า
อยู่ในที่พี่ดีหรือลงนิพพานา
เอาให้มันได้เท่านี้มันได้ล่ำ
กลับเถิดนายขึ้นทินสกลอย่าได้วนเลยวนให้ไว้ขึ้นมาหาน้องให้อวยขึ้นมาหาน้องเออ